iPhone 13 Pro ปะทะกับ
iPhone 14 ในราคาที่เท่ากันเลยนะครับผมสองรุ่นนี้หลายคนลังเลกันสุดๆเลย จะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ
ใช่
เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดวลกันแบบจุกๆให้ฟังกันนะครับ ไป ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่หลายคนนะครับผมทักถามมาในฝั่งของอาตี๋รีวิวเยอะเหมือนกัน
ใช่เราก็สงสัยเหมือนกัน
ว่า ใช่ว่า iPhone 13 Pro เนี่ยรุ่น 13 Pro นะที่จอ
ครับ
6.1 นิ้วนะครับผมกับ 14 รุ่นธรรมดาที่ออกมาใหม่เนี่ย
นะ ราคามันแบบบังเอิญว่าแบบ
เฉียดใกล้ๆกันเลยเกินบอกราคาเลยแล้วกันทำให้หลายๆคนต้องรู้ว่าเฮ้ยมันเริ่มจะใกล้กันก็คือ
ใช่
14 เนี่ยราคาเปิดมาอยู่
ครับผม
32,900
32,900 นะแต่ว่าตัว 13 Pro เนี่ยราคาตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นมือ2ที่ราคาเนี่ยลงมาแล้ว
จริงๆมัน 38,000
นะฮะ 38,900 นะฮะแต่ว่าราคาตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในเรนจ์ประมาณ 32,000 นะ
32,000 33,000นิดๆหน่อยๆนะทำให้หลายคนแบบ
ใช่
อันหนึ่งใจหนึ่งฉันก็อยากจะได้โปรอีก
เป็นรุ่นโปรไปเลยถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นถอยมารุ่นหนึ่งนะ
อีกอันหนึ่งก็ใหม่ล่าสุดเลยอ่ะ
ใหม่ล่าสุดจะยังไงดีอ่ะอย่างเงี้ยก็เลย
อยากได้ นะ คลิปนี้เราก็เลยจะมาชนในฝั่งของสเปคตางๆในแง่ที่พี่ติโดก็เคยใช้โปรมานะครับผมจะมีความรู้สึกแตกต่างเห็นกันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะป่ะอย่างแรก
ครับผ่ม ใช่ นะฮะ ก่อนจะไปดู
ฝากกด Subscribe ก่อน
กด subscribe นะครับผมอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเพื่อนจะเลือก iPhone รุ่นไหนก็ตามนะครับแต่สิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือการมีเคสมาปกป้อง
ครับ
iPhone ของเพื่อนนั่นเองนะครับผมที่ CASETiFY มีเคสให้เลือกเยอะมากทั้งคอลเลคชันใหม่ของ iPhone 14 เนี่ยก็มีแล้วนะครับเคสสวยกันกระแทกดีเยี่ยมกระจายแรงกระแทกเมื่อตกจากที่สูงได้มากขึ้นทนรอยขีดข่วนดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยจะเลือกพิมพ์ลายปรับแต่งเองได้ตามสไตล์ของเราหรือจะเลือกตามที่ศิลปินเขาเคยออกแบบไว้ก็ได้นะครับจะได้ลายสวยๆที่มาพร้อมการป้องกันที่ดีขึ้นและก็ยังบางเบายังเลือกการปกป้องได้หลายระดับทั้งแบบ Impact แล้วก็ Ultra Impact และก็อีกมากมายซึ่งถ้าใครอยากช็อปเนี่ยก็ไปที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับจะได้ส่วนลด 15% ไปเลยโดยไม่ต้องใส่โค้ดเพิ่มด้วยโอเคเรื่องแรกที่เราจะไปเทียบกันให้เห็นกันชัดๆนิดนึงนะครับลึกๆหน่อยในเรื่องของขนาดแล้วกัน
ครับ ขนาดในเรื่องของการจับถืออะไรต่างๆนะฮะมา
เดี๋ยวได้ว่าในฝั่งของสเปค Apple เนี่ย
ครับผม
ทั้งเรื่องความสูงความกว้างเท่ากันหมดเลย
นะ ทั้งตัวของ 14 ธรรมดาแล้วก็ตัวของ
ใช่
13 Pro ถ้าความสูงความกว้างเนี่ยก็คือสูงนี้กับกว้างตรงนี้เท่ากัน
คือ 146.7 แล้วก็กว้าง
ครับผม
71.5 เท่ากัน
เท่ากันเป๊ะแบบเป๊ะเป๊ะ
แต่ที่จะต่างกันก็คือในเรื่องของความหนานะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดา
ครับ ครับผม
แต่ในสเปคเอ้าหนากว่ารุ่นโปรตัวเก่าซะงั้น
ตอนแรกก็คิดว่าอะไรนะถ้าเป็นรุ่นโปรกล้องมันจะต้องใหญ่กว่าแล้วก็แบบตัวเครื่องต้องหนากว่านะแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ นะครับผม14เนี่ยจะอยู่ที่ 7.8 มิลลิเมตรแล้วก็ 13 Pro อยู่เท่าไหร่
ครับผมแต่ว่า 7.65 นะถือว่าต่างกันนิดนึง
หนาขึ้นประมาณ 0.1
0.1 มิลนะอาจจะถ้าการจับถือปกติอาจจะไม่เห็นความต่างมากแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่จะเห็นความต่างครับตี๋ไอ้
ใช่
น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักครับผมกับ
สำหรับ 14 แน่นอนรุ่นธรรมดาโอเคจะต้องมีความเล็กไม่ใช่เล็กกว่ามันต้องมีความเบากว่าของ 13 Pro อยู่แล้วแหละ
ครับผม
สำหรับ 14 เนี่ยอยู่ที่ 172 กรัมนะครับผมโหเบากว่านิดหนึ่ง
นะ เบานะแต่ว่าตัวของ 13 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 203 กรัม
โอ้โหหนักกว่า30
โอ้
กว่ากรัม
นะถือว่าเห็นความต่างเยอะนะอันนี้เห็นความต่างนะครับ
นะครับก็คือในเรื่องของ การจับถือแล้วกัน
การจับถืออะไรต่างๆนะ
แต่ต้องลองของจริงแหละว่ามันจะต่างกันเยอะมากไหมเพราะว่าถ้าสมมุติเนี่ย13แล้วกันแค่13ก็จะคล้ายๆกัน
ลองมาจับ จับก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันต่างกันนะถ้าตัวเทียบตัวอันนี้ตัว 13 เนาะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่
นี่ 13หนักกว่าด้วยนะ
หนักกว่าตัว 14 ด้วย
173
หนักกว่า 1 กรัม
ใช่
อ๋อแต่ไม่ได้รู้สึกต่างนะหรือว่า
ถ้าแง่การจับถือจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะรอดูของจริงนะครับ
รอดูของจริงแล้วกัน อันนี้คือในเรื่องของขนาดไปถัดมาในฝั่งของหน้าจอกันบ้างนะครับผมหน้าจอนี่อันนี้แหละถือว่าเป็นเรื่องที่จะต่างกันหนักๆหรือเปล่า
นะฮะ ครับผมหนักก็ต่างกันแหละต่างแหละต่างแหละ
ต่าง
เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้หลายๆคนได้เลย
ใช่ใช่อย่างที่ขนาดหน้าจอตัวนี้เนี่ย 2ตัว
นะฮะ ครับผม
14 กับ 13 Pro เนี่ยมันเท่ากันคือ
ครับ
6.1 นิ้ว
6.1 นิ้วเท่ากันนะฮะ
ใช่แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ Super Retina XDR เหมือนกัน
เหมือนกันเกรดเดียวกัน
แล้วถ้ามองกันในแง่ของพิกเซล
นะ ครับผม
ก็เท่ากันอีก
เท่ากันอีกก็คือเหมือนเรียกว่า <laughs> ถ้าใครเข้าไปดูสเปคในตัวของเว็บ Apple นะเหมือนกับก็วางมาเลยตัวที่
คล้ายๆกันคล้ายๆคล้ายๆเกือบจะก๊อปบางแต่ก็จะมีในเรื่องของความต่างอยู่พอตัวเหมือนกันก็คือในเรื่องของความสว่างนะครับผมของสูงสุดเนี่ย14
นะฮะ ครับผม
จะดันได้อยู่ที่ 800 นิตในความสว่างทั่วไปนะครับผมแล้วก็สูงสุดเฉพาะจุดเป็น
ครับผม
HDR 1200
ถ้าเป็นตัวของ 13 Pro นะความสว่างเขาจะอยู่ที่ความสว่างปกติเนาะที่ดันได้สูงสุดก็คือ 1,000 นิตนะครับผมแต่ว่าความสว่างแบบดันสุดเลยนะ HDR ก็คือ 1,200 นิตนะครับ
แต่ก็มีลึกๆเรื่องของจอที่ทำให้หลายคนเนี่ยลังเลกันมากๆเลย
ครับผม นั่นก็คือ
นั่นก็คือในฝั่งของ
ProMotion นะฮะอันนี้ถ้าสมมุติว่าใครไม่เคยใช้จอที่เป็น 120 เฮิร์ตซ์นะก็คือใช้จอที่เป็น 60 เฮิร์ตซ์มาตลอดเนี่ยพอเปลี่ยนไป 120 เนี่ยมันดูแบบก็ปกติอะพี่ไม่ได้ต่างอะไรกันแต่ว่าถ้าใครเคยใช้ตัวที่เป็นจอ
อือหือ อืมอืม
120 เฮิร์ตซ์มาก่อนแล้วพอไปมองจอ
อืม
60 อะมันจะเห็นความต่าง
อย่างคนตัวโปรโมชั่นก็มีใน 13 Pro เป็นครั้งแรก
ใช่ใช่ครับผม
หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ใช้แหละหรือบางคนใช้
อ่า
Android มาก่อนแต่มี 120 เฮิร์ตซ์ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆ
เออ
ถ้ากลับมาใช้
ใช่ใช่
iPhone 14 ว่า iPhone 14 ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีโปรโมชั่นเข้ามานะต้องบอกก่อนนะครับ
ครับ ไม่มีนะ หน้าจอจะ refresh rate อยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ
60 อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนต้องชั่งใจแล้วกันเพราะว่าเรื่องของ
อืม
refresh rate ที่มันลื่นกว่าการปัดไถเฟซไถ IG ไถ
ใช่ อ่า
Twitter หรือว่าไถ TikTok อะไรเงี้ยยิ่ง
ใช่
refresh rate มันเยอะๆหน่อยมันก็จะรู้สึกว่าลื่นตาสบายตาบางคนเนี่ยอย่างที่ว่าชิน 120 ไป
อืม อ่า ใช่ครับผมอีกเรื่องหนึ่งตัวฟีเจอร์ใหม่ที่มีมาใน 14 ตอนนี้มีใน 14 Pro กับ Pro Max เนาะก็คือ Always On
Always on
ที่หน้าจอจะเหลือ1 เฮิร์ตซ์ใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตสมมุติ Apple อัปเดตมาเพิ่มให้ อาจจะได้เฉพาะรุ่น Pro หรือเปล่า เพราะว่าจอมันสามารถลดได้ถึง1เฮิร์ตซ์ไง ก็ไม่แน่ อันนี้มันมโนเองนะ
ต้องดูกันอีกที
รอดู
มัน 14 Pro 14 Pro Max จะเป็น LTPO อะไรจอใหม่ด้วยหรือเปล่า แล้วใช้ได้เหรอใช้ไม่ได้ก็น่าจะ
รอดู
ต้องดูอีกทีหนึ่ง
นะครับ
อ่ะก็คือในแง่ของจอ แต่ถ้าเอามาดูซีรีส์ต่างๆ ก็จะคล้ายๆกันหน่อยซีรีส์อ่ะ
คล้ายๆกัน นะ
ถ้าไม่ได้เป็น frame rate สูงๆอ่ะมันก็จะไม่รู้สึกแปลกอยู่แล้วล่ะ
ใช่ เห็นความต่างไม่ค่อยเห็นความต่างเนาะ
ในฝั่งของการทนฝุ่นทนน้ำแล้วกันต่อนิดหน่อยแต่เพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือเรื่องของการทนฝุ่นทนน้ำนะครับผมในฝั่งของ 14 เนี่ยก็ได้มาตรฐาน IP68
ครับ
กันได้ 6 เมตร 30 นาที
แต่ว่าตัวของ 13 Pro
ก็
ก็เท่ากัน
เหมือนกัน <laughs> ก็เหมือนกัน
IP68 เหมือนกัน
ก็คือมาตรฐานเนี้ยเริ่มจะไม่ค่อยขยับขึ้นไปละตั้งแต่ 13 ก็มาตรฐานนี้
ใช่ใช่
14 ก็มาตรฐานนี้เหมือนกัน
ซึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ
เพียงพอ
นะ
ในเรื่องของการทนฝุ่นทนน้ำกระเด็นใส่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 รุ่นเนาะขยับกันเข้ามาลึกๆกันอีกนิดนึงก็คือเรื่องของหัวใจในฝั่งของ
ครับผม
iPhone นั่นคือตัวของชิป CPU นั่นเอง
ชิป นะที่หลายๆคนพูดเหมือนกันเลยว่าชิปเดิมหรือเปล่าครับพี่นะ
จับตาเพ่งเล็งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ว่าเฮ้ย iPhone 14อย่างฝั่งของ iPhone 14 ก่อนก็ใช้ชิปเป็น
ครับ
A15 Bionic เหมือนกัน
ชื่อเดิม
ชื่อเดิมเลย และของ
นะ
13 Pro Max ก็เป็น 15 Bionic
ก็ 15 เหมือนกันนะ
แต่ก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปตอน 13 มา 14อ่ะ
ใช่ครับผม
มันชื่อ 15 เหมือนกัน แต่มันมีความต่างในแง่ของ GPU
คอใช่
คอของ GPU
ต่างกัน1คอนะฮะ
แต่พอกระเถิบมาเจอ 13 Pro เท่านั้นแหละ
ครับผม
เอาเฮ้ย
ปรากฏว่าคอเท่ากันเป๊ะทุกอย่าง
เท่ากันทั้ง
นะ
CPU เท่ากันทั้ง
ครับผม
GPU เอ้าแบบนี้เนี่ย
นะ
มันเรียกว่า
ชิปเดิมเลยหรือเปล่า
reuse ใช้ซ้ำของ 13 Pro
เฮ้ยอย่าเรียกว่า reuse เรียกว่ารักโลก รักโลก
<laughs> ก็ชิปขาดแคลนไงขอไหนๆก็ผลิตมาแล้วขอหยิบยืมมาใส่หน่อยหรือเปล่า
<laughs> อ๋อใช่
<laughs> อะไรอย่างนี้นะ
ก็ อาจจะเป็นไปได้นะแวะแซวนิดนึง
อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ต้องเขาเรียกว่ายังไงอ่ะรอคะแนนออกมาอีกทีหนึ่ง่ว่ามันแตกต่างกับ
<laughs> นะครับ ใช
15 ของ 13 Pro Max มากขนาดไหนของ 14 เนาะ
รอได้เครื่องจริงมาแล้วก็มาทดสอบคะแนนกัน
แต่ในแง่ของ
นะครับ
spec sheet อะไรเงี้ยมันเท่ากันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
มาขยับมาดูเรื่องของกล้อง
นี่อันนี้แหละใครซื้อ
ใครซื้อ
iPhone มาก็ต้องเอามาในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะ
ครับ นะ
ในฝั่งของกล้องหลัง
ครับผม
ตัวนี้ก็มีกล้องคู่เหมือนกันมีแค่กล้องคู่นะครับสำหรับ 14 นะจะมีกล้องคู่ 12 ล้านพิกเซลกล้องหลักนะแล้วก็ ultra wide ก็
ครับผม
12 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับในฝั่งของรูรับแสงตัว
นะ
wide ก็ 1.5 แล้วก็ ultra wide 2.4
ครับผม นะฮะแต่ว่าตัวของ 13 Pro เนี่ยกล้องจะมีมาให้ 3 ตัวแน่นอนนะด้วยความที่เป็นตัว Pro
ครับ
เนาะก็จะมี เลนส์หลักกล้องหลักเหมือนกัน ตัวของ ultra wide มีเหมือนกันแต่ว่าที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือตัวของ
ครับ
telephoto นะครับ
Telephoto
นะซึ่งเอาลงรายละเอียดนะตัวกล้องหลักเนี่ยให้ f มาอยู่ที่ 1.5 นะตัวนี้เท่ากันเนาะกล้องหลัก f เท่ากันนะครับผมกล้อง
ครับ
ultra wide เนี่ยของตัว 13 Pro เนี่ยจะให้ f มาอยู่ที่ 1.8
F กว้างกว่า
f กว้างกว่านะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาคือ telephoto เนี่ยให้ f มาที่ 2.8 นะครับ นะ
มีอะไรอีกซึ่งแน่นอนก็เห็นชัดเลยว่ามี tele เพิ่มขึ้นเผื่อใครต้องเอาไปซูมส่องอะไรก็ไม่รู้คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ซูมได้เยอะกว่า
ในฝั่งของ 13 Pro ก็จะซูมได้เยอะกว่าแล้วจะชัดกว่าเคยลองไปแล้วว่าเอา13ไปซูมโอ้โหแตกยับเหมือนเป็นการแบบซูมดิจิตอลในภาพอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม นะ <laughs> ใช่ใช่แต่นี่จะเป็นการซูมแบบ optical นะซูมได้สูงสุดที่ 6 เท่านะครับ
แล้วดิจิตอลได้15เนาะอันนี้ก็จะลึกมาอีกนิดนึงนะครับอ่ะแต่ฝั่งที่ iPhone 14 แน่นอนมีการอัปเกรดมาในเรื่องของกล้องนะครับนั่นคือตัวโหมดของ
ครับผม
Photonic Engine
ที่มาในทุกตัวเลย
มีการ หยิบมาผสานตุ๊ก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 ภาพอะไรของเขาไม่รู้นะทำให้ภาพออกมาเนี่ยมีความสว่างมากยิ่งขึ้นดูแบบว่ามีชัดลึกชัดตึ๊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 ดอะไรเงี้ยเขาเก็บรายละเอียดได้ดี
ครับ เวลาเราถ่าย night mode จะเห็นชัดเนาะ นะฮะ
ซึ่งอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่14เหนือกว่าแต่ฝั่ง13 Pro เนี่ยจริงๆเขามีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
LiDAR Scanner โผล่เข้ามาทำให้มันจะเก่งในเรื่องของการถ่ายรูปหนักเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับผมตัวของถ่าย portrait ตอนกลางคืนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะตัวของ 13 Pro
13 Pro เพราะว่าเขามี
มี
LiDAR Scanner มาช่วยในการวัดการอะไรเงี้ยแต่ 14 ธรรมดาไม่มี LiDAR Scanner นะก็เลยทำให้พวกกลางคืนอะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่ง
ครับผม ไม่มี นะ นะฮะ ครับผม
เรื่องการจับบุคคลเท่าไหร่
แล้วก็สิ่งที่ตัวของ 13 Pro มีเหนือกว่า <laughs> เหนือกว่านะครับผมนี่ก็คือตัวของ
เหนือกว่า
13 Pro เนี่ยสามารถถ่าย macro ได้
ก็จะถ่ายระยะใกล้ๆได้มุมมองภาพใหม่ๆซึ่งเหมือน 13 Pro เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพที่มันหลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่า 14 เยอะเลยนะ
ครับผมอันนี้ยังไม่นับรวมเรื่องของ Apple ที่ถ่าย ProRes ได้นะ ตัว 13 Pro
Apple ProRes Apple ProRAW
นะครับผมถ่ายได้นะตัว Pro นะครับ
มาขยับมาในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วนะครับผมตัวของการถ่ายวิดีโอกันบ้างอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชื่อเสียงเรียงนามของ iPhone เลยแล้วกันเรื่องการถ่ายวิดีโอนิ่ง
ครับ โอ้นิ่งซะเหลือเกินนะ
เสถียรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับ
สำหรับ 14 เนี่ยนี่รอบนี้อยากจะบอกว่ามีจุดเด่นก็คือสามารถถ่ายโหมดภาพยนตร์
เฮ้ย ครับผม
ได้ความคมชัดสูงถึงระดับ 4K HDR 30 frame rate
จากตัวเดิมเนี่ยอันนี้ 13 Pro เนี่ยยังถ่ายได้แค่ตัว Full HD นะ30 frame rate
คุณมันไม่ชัดเจนไง
นะครับผมอันนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
<laughs> นะแต่สิ่งที่ iPhone 13 จะมีเหนือกว่าก็คืออะไรพี่
ครับผม ถ่าย ProRes ได้
ที่บอกไป ProRes ก็คือไฟล์ที่สามารถเก็บสีเก็บแสงอะไรต่างๆให้มัน
ProRes ProRAW นะ ใช่
ละเอียดมากยิ่งขึ้นสามารถเอาไปตัดต่อ
เอาไปทำต่อ เอาไปทำต่อได้ง่ายขึ้นนะฮะตัวนี้เนี่ย
อะไรก็อัดได้ 4K
ถ่าย 4K
30
30 ได้นะครับผม
แต่ต้องความจุสูงๆหน่อยเนาะ
ใช่ต้องรู้สึกว่าจะอยู่ที่216 ขึ้นไปนะถึงจะถ่ายตัว
อืม
4K 30 frame rate ได้นะครับ
ครับ
นะแล้วก็วิดีโอก็ถ่าย macro ได้
วิดีโอ macro ก็ถ่ายได้
นะ นะครับผมเป็นถ่าย
นะ
slow อะไรก็ว่ากันไปนะสามารถทำได้หมดเลยสำหรับตัว 13 Pro นะครับ
นอกจากนี้โดยรวมก็จะคล้ายๆกันหมดแต่ iPhone 14 ก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาที่เหนือกว่า iPhone 13 Pro เข้าไปอีก
ครับผม
นี่คือโหมดของ Action Mode
action รูปคนวิ่งนะฮะ
มีดูคอมเมนต์ตุ๊ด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 เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยให้กันสั่นเนี่ยของ iPhone 14 เนี่ยโหนิ่งขึ้นแบบนิ่งขึ้น
นะ ครับ นิ่งแบบนิ่งกริบนะแต่ไม่รู้ว่าถ่ายจริงเนี่ยเดี๋ยวเอาไปลองขับมอเตอร์คอร์ส
จัดๆเลย <laughs> ต้องไปลองคำว่าคอสุด อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> นะไปลอง
อันนี้ก็เกินไปน่าจะไม่ถึงน่าจะไม่กลับลงมาให้รีวิว
กล้าขับไหม
ไม่น่าเลย
<laughs> นะ
ว่าใจขึ้นเรือหนังเต่าหรือว่าอะไรวิ่งไปก็น่าจะเห็นชัดเจนเดี๋ยวต้อง
ก็ รอได้เครื่องจริงเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมสำหรับโหมด action นะ
ลองของจริง ได้ ว่าโหมด action มันจะสมคำล่ำลือสักขนาดไหนนะครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวของ 13 Pro ไม่มีนะ
ไม่มีถึงแม้จะ Pro ในเรื่องของหลายๆอย่างแต่
ไม่มี นะครับ
action เขาให้มาเฉพาะ14เท่านั้นไง
ใช่ครับ
ถัดมาสำหรับกล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้าของ
ครับผม
iPhone 14 กับ 13 Pro นะแตกต่างกันยังไงบ้าง
นะ
ในเรื่องของแง่สเปคความละเอียดก็12ล้านเท่ากันใช่ไหมแต่ถ้ามองเข้าไปข้างในลึกๆอีกทีนึงเนี่ย
เท่ากันนะฮะ ครับผม
14 จะเป็นรูรับแสง f 1.9
แต่ว่าตัว 13 Pro เนี่ย f อยู่ที่ 2.2 นะครับ
กล้องหน้าแบบเก่าไงนะและกล้องหน้าแบบใหม่ในฝั่งของ
นะ
14 ตัวนี้นะครับผมเขาก็เสริมเรื่องของการ
ครับ
auto focus มาให้แล้ว
มีมาให้สักที
ปกติกล้องหน้าเวลาเข้ามาใกล้ๆปุ๊บเบอร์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 อะไรอย่างเงี้ย
เบอร์มันไม่ชัดเจนนะ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งไม่ชัดเจน
เอ้ย นะเขายังใส่ auto มาให้ไงในของ 13 ยังไม่มีใช่ไหมกล้องหน้า
ครับ ใช่นะแต่ว่า 14 เนี่ยมีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในเรื่องของการถ่ายภาพกับถ่ายวิดีโอเหมือนกันก็คือสามารถมี Photonic Engine รวมไปถึงถ่ายโหมดภาพยนตร์
มีเหมือนกัน
Cinematic ได้ 4K 30 frame rate HDR ในฝั่งของ
ครับผม
14 เนาะ
ใช่ครับผมแต่ว่าตัว 13 Pro เนี่ยกล้องหน้าก็มีเหมือนกันตัวของ ProRes อะไรเนี่ยก็คือรายละเอียดเหมือนกันเลยกับกล้องหลังนะครับ
ครับ นอกจากนี้หมดไปแล้วในเรื่องของกล้องมาในเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างนี่อันนี้เนี่ย14เขาก็มีจุดชูเหมือนกันนะ
นะฮะ ใช่นะ
ว่าอย่างแรกก็คือมีตรวจจับการชนหรือว่า Crash Detect
ใช่ครับผมจากปกติเนี่ยถ้าคนใช้ตัวซีรีส์ 13 เนี่ยถ้าอยากจะตรวจจับอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะต้องใส่ Apple Watch
ใช่
ที่เป็น Fall Detection
เราต้อง8 ขึ้นนะ
นะตรวจจับการล้ม ใช่
7มีตรวจจับการล้มแต่ถ้า iPhone 8 จะมี
ใช่ครับผม
Crash ตรงนี้เข้ามาอันนี้คือแค่ถือ
ใช่
iPhone ใส่ในกระเป๋าก็มีการตรวจจับการชนได้แล้วเผื่อรถชนมาจากข้างหน้าโป้ง
ใช่
ข้างๆป้างข้างหลังตูม
แล้ว ได้หมดเลย
รถพลิกคว่ำตุ๊ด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 อันนี้คือตรวจจับได้แล้วเขาก็จะส่งเขาเรียกว่า
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินไปให้
อัตโนมัติถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ตอบกลับในเวลาที่เขากำหนดนะฮะก็คือเราไม่สามารถตอบกลับได้จริงๆอ่ะเขา ส่งฉุกเฉินให้อัตโนมัตินะครับผมเป็นการเสริมความปลอดภัย
อันนี้คือ 14 ก็จะ detect ได้ 13 Pro
ไม่ได้
ไม่ได้มีการ detect ตรงนี้มาให้
นะแม้แต่ Fall Detection ก็ไม่มีนะก็เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีแต่ไม่ค่อยมีใครอยากใช้หรอก
นะครับ
นะ
ไม่ใช้ก็จะดีมาก
นะแต่
นะครับรวมไปถึงนอกจากเรื่องของการที่จะแบบ detect การชนแล้วในฝั่งของ 14 มีสิ่งที่เรียกได้ว่าเสริมความปลอดภัยเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผมนั่นก็คือสามารถที่จะนะครับส่งข้อความฉุกเฉินได้แม้อยู่ว่า
อืม ครับ อืม ที่ที่ไม่มีแบบ
แม้อยู่ในว่าอะไรวะแม้อยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณ
เออ ไม่มีแบบไม่มีเลยนะ
เพราะเขาจะส่ง SMS ตรงนี้เนี่ยผ่านดาวเทียมไปได้นะครับ
ใช่ครับผมโอ้ถือว่า
เขาจะมี preset มาให้ตึกๆตอนนี้
อึบ
ผมกำลังติดอยู่ในเทือกเขา
ซอกเขาอะไรเงี้ย
ซอกเขา มีคนบาดเจ็บอะไรเงี้ยมันเป็นข้อความตรงนั้นให้เขาเลือกแล้วกดตึ้ง
นะ นะครับผมแล้วก็ ส่งฮอมาปุ้ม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 รับเราไป
เมื่อฟ้าเปิดยิงข้อความตรงเข้าหาดาวเทียมปิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะครับผม นะก็รับได้แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มีแค่ในอเมริกา
ไม่มีไทย มีแค่ในอเมริกาไม่มีในไทยนะครับ
<laughs> นะครับผม
เอาง่ายๆก็คือฟีเจอร์นี้ไม่ได้ใช้ในไทยแล้วกัน
ก็ ครับผมนะ
กลายเป็นโดนตัดทิ้งไปปิ้ว
เฮ้ยแต่ว่าเครื่องไทยอาจจะใช้ได้ถ้าสมมติเราไปเที่ยวอเมริกา
ไปที่อเมริกา
นะ
นะครับผมแต่ถ้าอยู่ในไทยเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ไปไหนอ่ะคือมันไม่ได้ใช้เลยกลายเป็นว่ามันชูมาแต่ในไทยคือตัดออกไปเลยอ่ะ
ครับ ไม่ได้ นะ แต่ไม่แน่ไม่แน่อนาคตดาวเทียมอาจจะมาถึง
โอ้โห
ไม่แน่ไม่รู้นะไม่รู้
นะ
รอต่อไป
รอต่อไปเลยอ่ะนะ
นะครับ
อันนี้ก็คือในฝั่งของความปลอดภัยที่เขาเสริมมาเขาเห็นคือเห็นความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยก็เลยใส่มาในฝั่งของ 14 นะครับ
นะ อืม ใช่ครับผม
ถัดมาในเรื่องของ การเชื่อมต่อนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับบางคนกำลังจะถามว่าเฮ้ย13
อืม ครับ อืม
Pro กับ 14 ตัวเนี้ยใช้ Wi-Fi เป็นอะไรในแง่ของความแบบลึกๆหน่อยนะครับ
ครับผม อ่า นะฮะ
ก็บอกได้เลยว่า 14 นะครับก็ใช้เป็น Wi-Fi 6 เหมือนเดิม
ครับผม เหมือนเดิมนะแต่
13 Pro ก็ใช้ Wi-Fi 6
เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผม
แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในฝั่งของ iPhone 14 นะครับก็คือเรื่องของ
อืม
Bluetooth Upgrade Version แล้วนะครับ
นะในเมื่อเขาเป็นรุ่นของปีใหม่ก็ต้องมีการอัปเกรด
ก็คือเป็น Bluetooth 5.3
นะครับผมจากเดิมเนี่ยตัวของ 13 Pro เนี่ยจะใช้ตัวของ Bluetooth 5.0 นะฮะ
ก็จะมันในแง่เรื่องของการเชื่อมต่อ
อืม
หูฟังอุปกรณ์เสริมต่างๆได้เสถียรขึ้นเร็วขึ้น
นะความละเอียดนะในการส่งสัญญาณต่างๆนะฮะดีขึ้นนั่นเองครับ
ครับ นอกจากนี้เรียกได้ว่าแทบจะ
เหมือนกัน
คล้ายๆกันแต่ที่ต่างกันแน่นอนแล้วคนเพ่งเล็งก็คือเรื่องของระยะเวลาในการใช้งาน
ครับผม แบตเตอรี่นั่นเอง
แบตเตอรี่แหละ
นะฮะ
นะครับซึ่ง Apple ปกติอ่ะเขาจะนับเป็นในเรื่องของชั่วโมงในการดูวิดีโอ
ครับผม ไม่บอกปริมาณแบตนะไม่บอกนะฮะจากต้องไปวัดกันเองข้อมูลแบตที่ออกมาเนี่ยก็คือคนใช้เอาไปวัดกันเองนะฮะแต่หน้าเว็บ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
Apple เนี่ยก็จะบอกเป็นระยะเวลาในการเล่นวิดีโอนะครับผมซึ่งการเล่นวิดีโอของฝั่ง iPhone 14
14 เนี่ยตอนนี้จะได้อยู่ที่20
นะ
ชั่วโมงนะครับ 20 ชั่วโมง
ครับผม แต่ว่าตัวของ 13 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 22 ชั่วโมง
นี่คือการแบบว่าอาจจะดาวน์โหลดมาเล่นออฟไลน์
ใช่ครับผม
นะแต่ถ้าเป็นการสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งนะ
ผ่าน YouTube ก็ว่ากันไป
หรือว่าดู Netflix
นี่พัท Netflix อะไรเงี้ย
ครับผม
ฝั่งของ14เขาบอกได้สูงสุดอยู่ที่16 ชั่วโมง
16 ชั่วโมงนะแต่ว่าตัวของ 13 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 20 ชั่วโมง
โอ้โหสตรีมมิ่งต่างกัน4 ชั่วโมงเลยเหรอ
เฮ้ย ต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะนะ
ต่างกัน4 ชั่วโมงแต่
ครับผม
ถ้าเกิดใครเอาไปฟังเรื่องของการฟังเพลง เขาเรียกไงเปิดเพลงเปิดไฟล์เพลงอะไรเงี้ยยาวๆนะครับ14เนี่ย
ไปเปิดเพลงยาวๆนะ ครับ
ในหน้าเว็บเขาบอกว่าฟังได้ถึง80ชั่วโมงเลย
โอ้เพราะตัว13 Pro นั้นอยู่ที่75ชั่วโมงนะ เฮ้ย
นี่14เหนือกว่านิดหน่อยไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเหนือกว่าขนาดนั้น
อาจจะเพราะว่าเรื่องของแบบ การรับสัญญาณแบบ 5G อะไรหรือเปล่ารับสัญญาณ Wi-Fi ที่มันแบบ ช่วยให้ประหยัดแบตขึ้นตัวของ13 Pro อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องดูกันอีกนิดหนึ่งละกัน
น่ก็เป็นตัวเลขที่เรียกว่าเอาไปชั่งใจกันแล้วกันว่าเราใช้งานแบบไหนมากกว่ากันนะฮะ
ครับ มาสำหรับโดยรวมแล้วกันนะครับในความคิดพี่โด
ครับ คิดว่า
ถ้าไม่เคยใช้13 Pro มาก่อนอ่ะ แล้วกำลังจะแบบลังเล2ตัวเนี้ยอยากจะได้ตัวไหนมากกว่ากัน
เลือกยากใช่ไหม เอางี้ถ้าไม่ติดว่า13 Pro เนี่ยมันจะต้องเป็นมือ2อย่างเดียวตอนนี้ถ้าหามือหนึ่งไม่ได้จริงๆนะฮะก็อาจจะเลือกเป็น14 นะ
เพราะว่าด้วยความอยากจะได้เป็นมือหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าเราไม่ติดเรื่องมือ2นะ13 Pro เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากจะเลือก13 Pro เหมือนกันถ้าสมมติหามือหนึ่งได้อย่างนี้ดีกว่าถ้าบางช็อปที่ยังแบบพอมีมือหนึ่งเหลืออยู่ในสต็อกเนี่ยก็จะเลือกเป็น13
ฮะ
Pro
ก็ต้องดู ราคาอีกทีนึงนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นไอเหมือนกัน ก็เชียร์ไปในฝั่ง13 Pro เหมือนกันนะ
ใช่เพราะฟีเจอร์คือด้วยความที่มันได้ฟีเจอร์ระดับ Pro อะนะถึงแม้ว่าตัว 14
เรื่องกล้องเรื่องอะไรต่างๆ14ถ้าดูโดยรวมมันต่างกันนิดเดียว
จะได้ ต่างกันนิดเดียวนะคือได้ฟีเจอร์ใหม่เพิ่มอย่างตัว Clash Detection ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ค่อยมีใครอยากใช้หรอกแต่ว่ามีไว้ก็ดี <laughs> นะกับตัวของ Thai Action ที่เรายังไม่รู้ไงว่าออกมามันจะนิ่งจริงหรือเปล่าแล้วเราคงไม่มีโอกาสได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะ
นะแต่ถ้าใครเป็นสายถ่ายวิดีโอเนี่ยมี3กล้องอ่ะ
ใช่
หรือว่าถ่ายรูป3กล้องอ่ะ มันยังไงมันก็ได้ใช้เยอะกว่าแน่นอน
ใช่ฮะแล้วก็กล้องวิดีโอของ
คิดว่านะ
iPhone เนี่ยแน่นอนเขาขึ้นชื่อนะครับผม
นิ่งอยู่แล้วนิ่งอยู่แล้ว
นิ่งอยู่แล้วนะฮะ
วันนี้แล้วกันความเห็นของพวกเรา2คนนะครับผมกับการที่เอา13
นะครับผม
Pro มาเจอกับ iPhone 14 ตัวใหม่ล่าสุดในราคาที่มันอาจจะเท่าๆกันประมาณนี้นะครับ
14 มาเทียบสเปคให้ดู นะฮะ
ในความเห็นเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะ13น่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าหรือว่าจะ14คุ้มกว่าพี่อะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ
คิดว่าไง นะ คอมเมนต์มาเถียงกันได้นะเถียงกันได้นะในช่องคอมเมนต์นะครับ
และแลกเปลี่ยนความเห็นกันข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปตอบเข้าไปอ่านด้วยแล้วกันนะ
นะฮะ
แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้คนอื่นได้รู้กันด้วยนะว่ามีการเกิดศึกครั้งนี้ในอาตี๋รีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายๆคนจะได้เอาไป
<laughs> นะครับผม
พิจารณาไปชั่งใจยังไงก็ว่ากันไปต่อด้วยนะครับ
นะครับนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะอัปเดตราคาสำหรับตัวของ iPhone มือ2นี่อย่างเช่นตัว 13 Pro มือ2อะไรเงี้ยมันเท่าไหร่เข้าไปดูได้นะฮะที่
นี่ ใช่
atireview.com นะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่ chipao.com ก็ได้นะสองเว็บนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมเรามีอัปเดตราคาให้ตลอดนะครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไปด้วยแล้วกันนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็เจอด่วนๆแบบนี้เรื่อยๆอีกนะยังมีอีกเยอะเลยแน่นอน
ครับผม มีอีกเยอะเลยนะ
นะ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋
ครับผม
ice ครับ
ติโดครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ